กลางแสนไกล แต่ใจไม่ไหวกระวิงเฝ้าตาคิดถึงเวียงพิง
สวัสดีครับ คุณปี้ สวัสดีครับ
เจ้าดลให้เปิ้นคลายช้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เจ้าทำให้เปิ้นคร่ำครวญ
สวัสดีครับ
ของนางเหมือนดังจะร้องครวญ หัวใจเปิ้นนี้ปวน คร่ำครวญเธอพร่ำแต่หา
สวัสดีครับ สวัสดีครับปี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยจังเลยวันนี้ สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับปี้ สวัสดีครับ ต้องซอยแฮงๆ นะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อย่าตัดเยื่อทิ้งไว้ โปรดได้เวทนา หากเปิ้นและเจ้าอยู่
สวยกว่าเดิม สวยกว่าเดิม
วันวิวาห์เปิ้นจะขอตัดใจหาเอาไว้ชาติหน้าค่อยรู้กัน
มาเข้าประตู๋อื่นหมดเถอะ
เมตตาให้เปิ้นคลายช้ำ สูจังแต่ตอบสักคน
ฮ้อนมากปี้
สูเอ๋ยเจ้างาม เปิ้นติดสอยใต้ตามถึง
สวัสดีครับ แม่เลี้ยงจากกรุงเทพฯ นะครับผม ร้านเจ้านางสปานะครับผม อ่อนนุชนะครับผม ครับ ซอครับผม คุณจ๋านะครับผม ครับผม แม่หมอแมวนะครับ เอ้า แม่เล็กไปไหนละ
แม่เล็ก แม่เล็กเหนื่อย
อ๋อ อยู่บน เหนื่อยครับ ครับผมครับ โอ้ มีกับแม่เลี้ยงเอี้ยงคำทั้งนั้นนะครับ วันนี้มาอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โห ครับผมครับ มีแต่คนสวยๆ นะครับผม ผู้ใหญ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านมาจากบ้านไหน กลุ่มไหน ชุมชนไหนนะครับ ตอนนี้ก่ำลังแห่แหนแตนแต๊เข้าวัดม เด้อพี่น้องศรัทธา บ้านตงเป้าเฮาต้อนรับขับสู้ต้อนรับเข้าสู่ ข่วงแก้วตังสาม
อนุโมทนาสาธุครับท่านผู้รับชมที่อยู่ทางบ้านครับ หากสัญญาณอ่อนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับผม ครับผม
ก็ปีหน้านี่ว่า จื้นอกเย็นใจนะครับ กับคณะศรัทธา บ้านตงเป้าเฮานะครับ จ้างภาพนะครับ จ้างภาพ จ้างภาพ โดยเฉพาะพี่น้องตงเป้าเฮานะครับ ถ่ายภาพนะครับเด้อ เก็บภาพไว้เด้อ จ้างฟ้อนแต่ละคนนี่บ่ธรรมดานะครับ แจ่มใสอ่องตังนะครับ แต่งตัวกันมาตั้งแต่ว่าวันแรกนะครับ นะครับ ต้อนรับขับสู้กันนะครับเด้อ น้ำนะครับ น้ำเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ โอ้ แห่แหน
สวัสดีครับ
เดินครับ เข้ารอบวิหารสามรอบเลยครับ นะ สามรอบครับ ตบท้ายด้วยขบวนถิ่นอีสานนะครับ แม่เมาะนะครับ โอ้ สุดยอด หาฟังได้ยากนะครับ ดนตรีอีสาน
เดี๋ยวแหวนแล้วก็ถวายแล้วก็
ศรัทธาบ้านตงเป้าก็ขอยินดีต้อนรับนะครับเด้อ แห่สามรอบ ออกอุโบสถสามรอบ
กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน หรือผังจนสุขท่วมท้นได้สร้างบุญญา น้อมถวายกฐินทุกๆ วัดด้วยความปลื้มใจ กลั่นเป็นบุญใสๆ สุขใจจังได้ทำบุญนี้ กฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญกฐินด้วยกันทุกคน
มา
ที่ศาลาการเปรียญหลังใหม่นี้เด้อ นะครับ
ปีนี้รู้สึกว่า
ปี้สวัสดีครับ ป้าจ๋าสวัสดีเจ้า
ขออนุโมทนา ในกุศลผลบุญของทุกท่านทุกคน นะจากการจัดแจงสาที่นะครับ
สวัสดีครับ
ทอดกฐินสามัคคีของคณะศรัทธาวัดทุ่งเป้าในครั้งนี้นะครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุโดย คณะศรัทธาวัดทุ่งเป้าได้บุญเต้าใดก็ขอให้ทุกท่าน ได้บุญเต้าเดียวกันก็แล้วกันนะครับเนาะ โดยเฉพาะนะวันนี้ ทาง คณะศรัทธาวัดทุ่งเป้า ขอ
ของตัวแรกก่อนนะคอยเต้นจ้ะ
ขอบคุณอาจารย์สุวรรณพิพิสารและทีมงานจากอำเภอแม่เมาะนะฮะ
แรกก่อนคอยเต้นเออ
ที่ท่านได้นำ เปิดห้องไอ้ยังก็ ไอ้ขบวน กองแห่นะ มาช่วยในงานกฐินในครั้งนี้มาในนามของชมรมคนพิการอำเภอวังเหนือ นะครับ จะได้อย่างก็ดีก็
โอ้ยของผม
ทางคณะสถาวัดทุ่งเป้าขอขอบคุณครับทุกท่านทุกคนนะโดยเฉพาะอาจารย์สุวรรณพิพิสาร หัวหน้าทีมงาน
เดี๋ยวรอพี่ลุงรอแป๊บหนึ่งพี่ลุงรอแป๊บหนึ่งครับ
นะครับ ก็ถ้าครบ3 รอบแล้ว นำมาที่ศาลาการประเรียนได้นะ ต้นกฐินทุกต้นนะมาที่ศาลา การประเรียนนะครับ
เป็นยังเกิดกันซะยัง
เราก็จะได้มีพิธีเป็นขั้นตอนต่อไป
ร้อนไหม
เข้าในศาลาเลยครับผม เข้าไปในศาลาเลย ไปในศาลาเลยครับผม สำหรับต้นเงินก็เอามาตั้งไว้ที่เดิมนะ คณะสถาวัดบ้านแพร่ใต้นะเพิ่นก็ได้มีจิตศรัทธามาร่วม
สวัสดีครับ
ในงานทอดกฐินในครั้งนี้นะครับ ครับก็
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮะ สวัสดีครับผอครับสวัสดีครับสวัสดีครับร้องครับ น่าจะอยู่ไหนครับไปพาเข้ามาในครับ
ครับตอนนี้ก็ชุลมุนพอสมควร ถ้าหากว่าท่านใด
สวัสดีครับ
จะให้จะหอมนะฮะก็
ปอดีครับ เชิญด้วยเลยครับ แดดไหมครับปะ นี่ครับ
พ่อโสสวัสดีค่ะ
ปอดีครับ คืนแฟนผมกับไปหาผมที่บ้านก่อน <laughs> สุธีมไปอ่ะแต่คืนอ่ะ <laughs>
ไม่เดี๋ยวโดนน้ำ
นมัสการกูลูกกูองครับ นมัสการครับผมนมัสการครับผมเขา
มีรายนามผู้มาร่วมบริจาคในเพียงสองท่านนะ ท่านแรกก็คือดาบตำรวจมานิดสมควร
วันนี้ไม่เสียวกันเหรอ
100 บาท
ไม่ได้เป็นแม่เสี่ยว ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวค่อยเป็นเนอะ
ครอบครัวบ้านห้วยไฟ แห่ง200 บาทนะก็ขออนุโมทนาสา
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
ธุ นะ นี่แม่ชื่ออย่างครับ
สถานีถ่ายทอดสดกำลังทำงานครับ เปิ้นจะปูดหรือไม่รู้
แม่ เพชรจริน เพชรจริน เพชรพิชา แบบ
สวัสดีครับป้อ
นะครับ ครับ ทางคณะศรัทธาวัดทุ่งเป้าขออนุโมทนาสาธุด้วยนะ
วันนี้สูต้องจะเจียพังครูนะ ไม่ได้มีครูแหวง <laughs> ต้องครูดอบนะ สบายดี อ๋อ ก๋ายลาย อันนี้ฟ้อนประจำจังหวัดลำปาง ก๋ายลายครับ ไก่ลาย ครับ ดอกดาวเรืองก็หมายถึงความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาสืบไปนะครับผมครับ
พระศาสนา ด้วยศรัทธาสามัคคี บุญกฐินปีนี้ สร้างความดีไปทั่วแผ่นดิน กฐินสามัคคีทั่วไทย สร้างหนึ่งวัด หนึ่งปีมีเพียงหนึ่งหน มาเอาบุญ